สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้นะคะหมอไม้ก็อยู่ที่ พระโขนงนะคะย่านอ่อนนุชใช่ไหมก็อยู่ที่วัดมหาบุกนะคะวันนี้เขาจะมาขอโชคลาภกับแม่นาคกันนะคะก็เดี๋ยวเราไปหาอย่างทานก่อนดีกว่าหรือว่าเขาไปไหว้เลย ไปไหว้เลยเนาะ ไปไหว้เลยดีกว่าเพื่อที่จะได้ไม่เสียเวลานะจ๊ะเนาะ ไปขอโชคลาภกับแม่นาคกันเลยค่ะ ที่วัดมหาบุตร ก็ต้องมาไหว้นะคะหลวงพ่อยิ้มกันก่อนความเป็นสิริมงคลนะคะ
วัดมหาบุตรหรือที่นิยมเรียกกันติดปากว่าวัดแม่นาคพระโขนงเพราะมีศาลแม่นาคตั้งอยู่ภายในวัดในอดีตเล่ากันว่าวัดมหาบุตรเป็นวัดที่เก่าแก่สร้างขึ้นเมื่อประมาณปีพ.ศ. 2305 ในสมัยอยุธยาตอนปลายโดยพระมหาบุตรวัดเลียบวัดราชบูรณะที่ได้เดินทางมาเยี่ยมเยียนญาติโยมของทางในคลองพระโขนงชาวบ้านรู้ข่าวจึงได้นิมนต์ให้ท่านจำวัดอยู่ที่นี่และสร้างวัดขึ้นโดยให้ชื่อว่าวัดมหาบุตรตามชื่อของท่านค่ะ ในส่วนของตรงนี้จะเป็นศาลเจ้าแม่กวนอิมค่ะซึ่งทุกคนจะนิยมมากราบไหว้เป็นสิริมงคลกันก่อนมีพระแม่ธรณีมีองค์พญานาคราชมีองค์ราหูแล้วก็ยังมีองค์พระพิฆเนศค่ะให้ได้ทำบุญขอพรกันด้วยและยังมีการทำบุญในเรื่องของโลงศพด้วยนะคะหมอมายบอกเลยว่าตรงนี้ห้ามพลาดต้องมากันค่ะมาทำบุญกันก่อนแล้วค่อยเดินทางไปไหว้แม่นาคกันต่อที่ด้านหลังค่ะ
ไปค่ะเดี๋ยวเราไปขอโชคลาภแม่นาคกันนะคะที่จะอยู่ด้านหลังวัดนะคะก็ไปกันเลยค่ะ นี่นะคะเป็นทางเดินไป ศาลย่านาคนะคะ ก็เดี๋ยวเราเดินไป ด้านหลังวัดนะคะจะมีศาลย่านาคอยู่บริเวณด้านข้างก็จะเป็นเขาขายของกันนะคะ ก็ เนี่ยค่ะขายน้ำขายอะไรเยอะแยะเลยค่ะทุกคนแล้วก็จะมีของไหว้ย่านาคด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวไปไหว้ข้างหลังกัน เราไปซื้อ ของไหว้แม่นาคกันก่อนนะคะ
โชคดีค่ะ รับอะไรดีจ้า
ชุดไหว้ค่ะ
ผลไม้หมากพลูเลยจ้า
ปกติเขา
ชุดละ 150จ้ะ
ก็ใช้ผลไม้ก็ได้
ผลไม้หมากพลูเลยจ้ะ
ได้ค่ะ
ชุดหนึ่งนะคะ
จริงๆอะเมื่อวานนี้น่าเดินโชว์
ค่ะ นี่นะคะทุกคนค่ะชุดละ150นะคะเดี๋ยวเราเอาชุดนี้ไปขอโชคลาภไปขอพรจากแม่ย่านาคกันค่ะ นะคะหมอไม้ก็อยู่ตีวัดมหาบุกแล้วนะคะ อยู่หน้าศาลแม่ย่านางนะคะ ก็เดี๋ยวเขาจะไปขอพรจากข้างใน แต่ว่าเนื่องจากว่าข้างในเปิ่นบ่อนุญาตให้เขาถ่ายวิดีโอ ถ้าถ่ายวิดีโอต้องมีใบขออนุญาตมาค่ะเนาะก็บ่เป็นหยังค่ะ เดี๋ยวเขาเอาเป็นรูปภาพละกันนะคะ ก็ เดี๋ยวเขาไปขอพรแต่ว่ารูป จะเป็นรูปภาพมันได้เป็นวิดีโอนะเจ้า
การขอพรกับย่านาคส่วนใหญ่จะมาขอพรในเรื่องของความรักโชคลาภขอลูกเกณฑ์ทหาร หากมาบนเรื่องเกณฑ์ทหารทางศาลจะมีการจัดเป็นชุดสำหรับบนไว้ค่ะ ถ้าเป็นเรื่องของโชคลาภขอหวยก่อนวันหวยออก1วันทางวัดเปิดให้ขอพรตลอดทั้งคืนค่ะ และยังมีชุดขอโชคลาภให้เหมือนหมอมายด์ด้วยนะคะเนาะวิธีการไหว้นะคะ ทุกคนค่ะทางศาลมีชุดสำหรับไหว้จุดธูป2ดอกเทียน1เล่มเลือกพวงมาลัยหรือดอกไม้จุดธูปเทียนด้านล่างของศาลแล้วขึ้นไปแปะแผ่นทองที่ย่านาคด้านบนค่ะ มีข้อห้ามสำหรับไหว้ย่านาคด้วยนะคะว่าห้ามปิดทองที่ใบหน้าที่ดวงตาและริมฝีปาก ห้ามเทน้ำมันจันทร์ที่องค์ย่านาคให้ปิดทองขอพรย่านาคที่ฝ่ามือ ห้ามพรมน้ำอบและรดน้ำย่านาคค่ะ เราก็อย่าพลาดในเรื่องของการขอหวยกันนะคะล้วงไหกันเลยจ้ามาเลย
นี่นะคะ เดี๋ยว ทำบุญนะคะ ให้แม่ย่านางเรือก่อนนะคะ สาธุค่ะ แม่ย่านางเรือขอโชคลาภให้กับลูกๆด้วยนะคะ สาธุค่ะ เลข6มาละ026นะคะ
026
เลขที่นี่เลขอะไรดังคะแม่
โอ้
เยอะ
มีเยอะมากมี13318998ตอนนี้46647887เยอะมาก
ดึงไปให้หมดเลยจ้ะ
เอา โอ้
เฮง
1 7 5 6
25
ๆอุ้ยมาลุ้นด้วย
25 52
หมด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 
57
5775
57ยังพอลุ้นน่ะ
มา
เออ มีอีกนะเอาเปล่า
5775 มีอะไร
57 57กับ25ดึงมาเลย
มี26ชุดใหญ่ไหมคะ ที่หมอมายด์ได้นะคะทุกคนตอนนี้เนาะ หมอมายด์ได้นี่นะคะ62นะคะแล้วก็56นะคะ56 56นะคะแล้วก็26นะคะ026นะคะเลขที่เสียมซีได้นะคะ ล้วงไหได้2ตัวก็56นะคะ ถ้าชอบอันไหนก็ซื้อตามได้นะคะทุกคนขายไงหมอมายด์ก็ขอให้พี่ๆทุกคนมีโชคลาภเนาะวิดีโอนี้อาจจะสั้นหน่อยเพราะว่า มันถ่ายทำข้างในไม่ได้นะคะก็ต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจน้องหมอมายด์ด้วยนะคะเพจคนแม่นหวยแล้วก็ ฝากติดตามทางช่อง YouTube ด้วยนะคะขอให้พี่ๆทุกคนมีโชคลาภค่ะวันนี้น้องหมอมายด์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ โอ้ ปลาเยอะมากเลยค่ะทุกคน ว้าย ขี้จนได้เรื่องเลยค่ะ ดูเขาไปหมดแล้วค่ะสุดท้ายต้องนั่งรถตู้ค่ะ เครื่องจะออกแล้ว ขี้จนได้เรื่องเลย VIP ตรงไหนคนมาสาย อ๋อ ไม่ใช่ขี้จนเป็นเหตุสังเกต